จาก Volkswagen Golf แบบเน่าๆเลยครับผมนะครับพอขับได้นะครับ ลูกค้าก็เอารถมาให้เรานะครับ จัดการให้เรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับผมเนี่ยเชื่อมเก็บรายละเอียดดูดิเห็นไหมก่อนหน้านี้ไม่ได้เชื่อมนะครับรอยเชื่อมมาหมดแล้วนะครับผม30 วันกับการแปลงรถนะครับผมนี่นะครับ หายไป 5 วันทุกคนคิดถึงผมหรือเปล่านะครับ กับการแปลงรถคันนี้นะครับ ตอนแรกบอกว่าจะหยุดแค่ 2 วันนะครับ ไปมาแบบว่าโอ้เป็น 5 วันไปเลยนะครับผมตอนนี้เรากำลังมาลุยอะไหล่แท้ง 300 เราก็เลยเบรกกับการทำรถไป 5 วันนะครับ ทุกคนอาจจะคิดถึงเฮ้ยมันไม่ทำต่อแล้วหรือไงวะนี่นะครับผมนะอ่ะวันนี้นะครับเชื่อมเก็บนี่นะครับผมเนี่ยเชื่อมเก็บรายละเอียดดูดิเห็นไหมก่อนหน้านี้ไม่ได้เชื่อมนะตอนนี้ดูดิไล่เชื่อมหมดแล้วนะครับผมนี่นะครับไล่เชื่อมทุกจุดแล้วไล่ดามแข็งนะครับผมนี่นะครับไล่ดามแข็งวันนี้เราก็ไล่ทุกจุดนะครับเนี่ยไล่ดามเชื่อมทั้งหมดนะฮะเห็นไหมดูดิรอยเชื่อมมาหมดแล้วนะครับผมวันนี้เราก็เป็นการดามเชื่อมนะครับ ก็เราจะพูดว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ดีเนี่ยเพราะเราหยุดไปต้อง5วันนะครับผมเป็นวันที่30กับการทำรถดีกว่าเนาะเพราะไอ้วันที่เราไม่ได้ทำเราไม่นับดีกว่าไม่นับดีกว่านะครับผมก็ถือว่า30วันกับการแปลงรถนะครับผมนี่นะครับทำ30วันแต่จริงๆแล้วรถก็ต้องมาเดือนกว่าแล้วนะครับผมมาเดือนกว่าแล้วไม่ใช่30วันแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาไล่เชื่อมนะครับ
ใช่ ไม่นับ ไม่นับ
จุดที่เราแต้มไว้มาร์กไว้นะครับผมกำลังไล่เชื่อมนะครับนี่เห็นไหมตอนนี้ก็เหลือไล่เชื่อมด้านหน้านะครับกำลังไล่เชื่อมกันอยู่นะครับผมก็หายไป5วันนะครับ ทุกคนอาจจะคิดถึงนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูตอนทำกันเลยดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เราทำอะไรไปบ้างทำถึงไหนแล้วนะครับ ในระยะเวลา เดือนกว่าแล้วนะครับ แต่เป็นเวลาที่30วันกับการที่เราทำรถนะครับ เราทำมา30วันแล้วแต่รถเอามาเดือนหน่อยๆแล้วจาก Volkswagen Golf แบบเน่าๆเลยครับผมนะครับ พอขับได้นะครับ ก็ลูกค้าก็เอารถมาให้เรานะครับรถเป็นชื่อลูกค้านะครับเอามาให้เราเราก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับผมวันนี้เราก็พามาดูวิธีการเชื่อมนะครับ ว่าเราเชื่อมตรงไหนบ้างแล้วดามอะไรนะครับผมไปเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, go fire away, away. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight. I'm But I'm a heavyweight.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  Push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put the flame out. You can't get to me. Say what you wanna say. Go take it all away. But I'm here to stay. No, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, go fire away, away. But I'm a heavyweight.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  But I'm a heavyweight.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 
Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for this Sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. Young blood made of gold, a mind you can't control. Running wild, can't come down. My head is in the clouds. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close.
ครับผมวันนี้ก็ได้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผ่านไปอีก1วันนะครับผมวันนี้ก็ได้เชื่อมดามอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะรับรีวิวสินค้ารับโปรโมทสินค้าใครอยากให้ผมรีวิวอะไรโปรโมทอะไรนะครับโทรมาเลย 0823223589 นะครับอยากดูคลิปเต็มนะครับให้ไปดูในช่อง KR Thailand นะครับถ้าอยากดูคลิปย่อยให้เข้ามาดูที่เพจ Kitracing นะครับหรือว่า TikTok Kitracing 999 นะครับฝากอุดหนุนสินค้าผมด้วยนะครับใน TikTok ผมนะครับ Kitracing 999 นะครับมีสินค้ามากมายนะครับในตะกร้าและฟรีส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับหลายรายการเลยนะครับผมขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะครับผมโฆษณาก่อนนะครับผมน้ำยากระจัดคราบนี่นะครับคราบฝังแน่นนะครับดูครับเห็นไหมฮะ ฉีดเข้าไปเลยครับ นี่ครับน้ำยาสลายคราบฝังแน่นครับผม นี่ดูนี่ครับฉีดทิ้งไว้แป๊บนึงนะครับ เอาดูครับ สลายคราบฝังแน่นนะครับมาเราเช็ดให้ดู นี่ครับเราเช็ดให้ดูนะครับ เอาผ้าเช็ดดีกว่ามีแถมผ้าหนึ่งผืนนะครับในกล่องนะครับ เห็นไหมครับ ออกเลยครับผม ออกเลยไหม นี่ครับ ออกไหม ดูใหม่เลยครับผมนี่นะครับ นี่
เอาตรงนี้เอาดูเบาะ เห็นไหมครับเห็นไหม อย่างนี้ เห็นไหม
นี่ครับออกเลยครับเคลือบพลาสติกและยางนี่ครับพาไปดูคันนี้ก่อนดีกว่า เห็นไหมฮะ179 บาทฟรีส่งเก็บเงินปลายทางนี่นะครับดูก่อน ฟื้นฟูพลาสติกนะครับผม พลาสติกที่แบบซีดนะครับผมใครที่แบบเจอพลาสติกที่ซีดนะครับพ่นเข้าไปเลยนะฮะนี่ เห็นไหมจะกลับมาดูใหม่เงาฉ่ำดูใหม่ตลอด นี่ครับ พ่นไปเลยครับ นี่ ดูใหม่เลยไหม นะครับผม พ่นง่ายไม่เลอะมือนะครับพ่นเข้าไปเลย เหมือนใหม่อะเหมือนใหม่ใช่ไหม นะครับผม พ่นง่ายไม่เลอะมือพ่นพลาสติกนะครับผมเนี่ยพลาสติกที่เกิดการซีดนะครับผมจะกลับมาใหม่นะครับผม กลับมาใหม่เหมือนซื้อใหม่เลยนี่ดู เนี่ยยางรถเนี่ยฉีดเข้าไปเลยครับ ไม่เลอะมือนะครับนะฉีดพ่นง่ายไม่เลอะมือ เนี่ย ให้ดูครึ่งเดียว เนี่ย เห็นไหม ดูใหม่เลยไหมแล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ